ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่นะครับที่ชื่อว่า Hoyeon นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการใน 3 เซิร์ฟเวอร์ก็คือเกาหลีนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวัน แต่ตัวเกมเนี่ยมีเซิร์ฟแยกนอกจาก 3 เซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟ global และมีภาษาอังกฤษเนี่ยในตัวเกมด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกม Hoyeon เนี่ยนะครับหลายๆคนเห็นแล้วก็คงจะแบบเอ๊แบบคุ้นๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น IP ที่มาจาก Blade and Soul แต่ว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเรื่อง 100 ปีก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องของ Blade and Soul นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะมีการ collab ทั้งตัวของมือถือแล้วก็ PC ใช่ไหมนะครับสามารถเล่นควบคู่กันได้เนาะแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลด PC เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับเป็นลิงก์ของ PC ก็คือตัวของเนกสีม่วงๆข้างล่างนะครับหรือว่าใครอยากดาวน์โหลด APK นะครับในส่วนตัวของ Android นะครับหรือว่า iOS เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าใครอยากดาวน์โหลดใน store เนี่ยมันต้องเปลี่ยน VPN อย่างเช่น ถ้าเอาง่ายๆเลยนะ VPN ไต้หวันค่อนข้างเข้าง่ายสุดนะครับก็เปลี่ยนไปดาวน์โหลดใน store นั้นอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าใครอยากดาวน์โหลด APK มาก็ได้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู trailer เล็กน้อยละกันนะครับว่าข้อแตกต่างระหว่างตัวของ PC เนี่ยนะครับกับตัวของ มือถือเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือตัวของมือถือนะ เริ่มต้นมาเนี่ยถ้ามือถือเราไม่ได้แรงเนี่ยเขาจะปรับตั้งค่าให้เป็น low นะครับ และภาพเนี่ยจะไม่สวยและกระตุกมาก อันนี้คือเริ่มต้นมาเลยนะ
이쪽이 다냐.
สังเกตครับตัวเกมเนี่ยนะครับเป็นภาษาอังกฤษคือเขาไปเปลี่ยนแล้ว สังเกตคือแหลกมากนะ เห็นไหม อันนี้คือค่าเริ่มต้นที่เขาตั้งมาให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ นี่เริ่มต้นเนี่ย ตัวเกมเนี่ยจะเซตมาให้เป็นตัวของ low แล้วก็ 30 fps เราต้องมาตั้งค่าเป็น high นะครับ แล้วก็เป็น 60 fps มันถึงลื่นนะแล้วก็ใครอยากเปลี่ยนภาษาครับ 1 2 3 4 ตรงนี้ สังเกตตัวนี้ครับ เป็นการเปลี่ยนภาษา แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยจะอยู่อันแรกเลยประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมแต่ถึงจะปรับเป็นตัวของHigh
지난번 처럼
แล้วเนี่ย ตัวเกมก็ยังแบบแหลกๆกระตุกกระตุกนะ ถ้ามือถือคนไม่ดีใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ย เป็นเกมประเภท mmorpg Turn Based ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเกมเนี่ยจะเป็น mmorpg ไปเลย ซึ่งมี Auto Quest กดติ๊กที่ Quest ด้านบนขวามันจะเดินไปตีเองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีบางโหมดที่เป็นตัวของ Turn Based
홍비리 어디 다치기 라도 한 거 야? 어서 의 뢰를 끝내 자냐.
มีประมาณ 5 ตัวละครให้เราเลือกใช้ สังเกตตัวละครหลักของเราเนี่ยจะคือตัวนี้ใช่ไหม และถ้าเรากดใช้ตัวละครตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยมันจะเป็นการใช้ skill พิเศษนะครับนี่กดปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ skill พิเศษเห็นไหมเป็นการกระโดดชุบชับชุบชับและเราจะสามารถใส่เพื่อนได้อีก 4 ตัวนะครับ และก็เมื่อเรากดที่เพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบปล่อย skill พิเศษของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับสังเกตอันนี้คือเพื่อนของเราได้มาแล้วใช่ไหมตัวละครใหม่ นะครับ ก็ตีตุ๊บตับตุ๊บตับนะ ถ้าเรากดใช้เพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะแบบกระโดดออกมาช่วยเราประมาณนั้นนะครับ ตัวเกมก็เป็น mmorpg เลยแหละนะครับเผื่อใครชอบแนวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันเนาะ auto quest ง่ายๆนะครับนี่เห็นไหม กดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะออกมาช่วยเราตีนะครับ
대단하군요. 아, 해안은 이쪽입니다.
แต่ว่าตัวละครหลักเราเนี่ยก็จะมี skill อีกหนึ่ง skill แสดงว่าเราน่าจะต้องไม่อัพตัวละครก็หาตัวละครซ้ำมาอัปเกรดเพื่อปลดล็อก skill เห็นไหม ตอนเนี้ยเราใส่ตัวละครนี้เป็นตัวหลักใช่ไหมเราก็มีแค่1 skill ตอนนี้นะ ประมาณนี้อันนี้คือเป็นตัวของแบบว่า มือถือมันค่อนข้างแบบกระตุกนะผมคิดว่านะครับ อันนี้เป็นการสอนเคาน์เตอร์นะครับ เหมือนในภาคหลักเลย Blade and Soul ก็คือถ้าบอสตีมาแล้วเราเคาน์เตอร์ถูกจังหวะมันก็จะเป็นการสวนคืนอะไรประมาณนี้ด้วย นะครับ อันนี้กดเพื่อน คือมันสอนเยอะเหลือเกินนะช่วงแรกนะครับ แต่ว่าการเล่นมันค่อนข้างลื่นไหลนะนี่ใช้ skill ได้ด้วยครับ อันนี้คือ skill ของตัวละครของเราเนาะแล้วก็กด skill นี่ เรียกเพื่อนมาโจมตีช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็น อันนี้คือมือถือนะ มันค่อนข้างกระตุกอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวของPC หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ภาพนี่คนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สเปคมือถือไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ย ผมแนะนำว่า อาจจะแบบโอ้โหเล่นแล้วเซ็งอะเอาง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องของเขานะ เนื้อเรื่องของ Blade and Soul นี่คือมันเน้นดราม่าอีกแล้วเนาะถ้าเป็นภาค Blade and Soul ก็คือสำนักเราโดนถล่มอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ภาคตัวของ Hoyeon เนี่ย ไม่ ผมจำไม่ได้นะ ตัวหลักของ Blade and Soul ชื่อ Hoyeon ปะที่เป็นผู้หญิงที่มันใส่ชุดดำๆสวยๆอ่ะที่มีแผงคอเป็นตัว ไอตัวขนนกอ่ะอย่าบอกว่าเป็นตัวละครหลักเรานะ Hoyeon นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าภาคในชื่อ Hoyeon นะครับ ภาค100 ปีก่อนนะเผื่อใครจำเนื้อเรื่องได้ก็มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าบอกว่ารุ่นพี่มารับโอ้กูว่าแล้ว ภาค Blade and Soul รุ่นพี่ก็มารับ damage แทนจนตุยเหมือนกันนะกูเหลือจะเชื่อนะครับ ภาคนี้ตัวร้ายเป็นผู้ชายนะใส่ชุดสีดำเหมือนภาค Blade and Soul เลยนะครับ โอ้ดราม่าเหลือเกินเนี่ย Blade and Soul คือ เนื้อเรื่องคือดราม่าอู้สลายเลยเหรออันนี้ตายจริงครับ สิพี่ตุยของจริงครับแล้วก็ตัวเราเองโอเคดาบน้ำแข็งมาจากตอนแรกดาบแตกนะ อย่าบอกว่าภาคนี้คือเราจัดการตัวร้ายแล้วเราเป็นตัวร้ายเองในภาค Blade and Soul หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกการตั้งค่าก็เหมือนกันนั่นแหละเมื่อกี้แต่ว่าภาพเนี่ยความลื่นไหลเนี่ยมันคนละเรื่องเลยแสดงว่าตัวเกมเนี่ย ออกแบบแบบอย่างที่บอกเนาะเกมที่มือถือกับ PC collab กันส่วนใหญ่คือ PC มันก็จะแบบภาพสวยกว่าอันนี้กว่าอยู่แล้วโดยสเปคของมันใช่ไหมนะครับแต่มือถือเนี่ยตัวเกม ไม่แน่ใจว่าถ้าสเปคต่ำนี่อาจจะแบบหัวร้อนเลยก็ได้นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นใครชอบเกมสไตล์นี้ mmorpg ที่แบบมี Auto Quest นะครับแล้วก็จะมีบางระบบที่เป็นตัวของ Turn Based มาด้วยเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกใครเล่น PC เนี่ยถูกใจแน่นอนเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับสวัสดีครับ